เอาละครับผมกราบทุกท่านนะสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะมาถึงคิวของเซบาสเตียนเวลอนนะฮะตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเม็ดแดงเทนตัน over 114 นะครับผมนะก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมสำหรับเซบาสเตียนเวลอนนะครับผมนะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เมื่อก่อนนี่คนใช้งานกันเยอะมากเลยนะคนดูนะถ้าเกิดว่าใครเล่นทันยุคมิเชลบัลลักการ์ดทองอ่ะคนดูนะฮะกลางปีที่แล้วนะครับผมนะบอกได้คำเดียวเลยว่าเวลอนกับบัลลักเนี่ยสไตล์มันจะคล้ายๆกันเลยแต่ว่าบัลลักจะดีกว่าตรงที่มาเล่นเกมรับได้นะครับผมนะแต่เซบาสเตียนเนี่ยมันเล่นเกมรุกอย่างเดียวเลยคนดูเกมรับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่น้อยนะฮะให้ไปเบียดแย่งบอลให้ไปนู่นนั่นนี่เนี่ยมีไหมมีแต่น้อยนะครับผมนะส่วนใหญ่จะเด่นทางด้านของเกมรุกมากกว่าเกมรับถ้าใครกำลังมองหา CM ที่เล่นเกมรับได้ดีเนี่ยเวลอนตัดทิ้งไปได้เลยในโหมด Manager เวลอนนี่เกมรุกจ๋าๆเลยคนดูเกมรับไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะฮะฝีเท้า133การยิง120การส่งบอล164เลี้ยงบอล155ตั้งรับ119แล้วก็สภาพร่างกาย118ส่วนสูง186เท้าที่ถนัดเป็น45 skill move 4ดาวหลอดพลังงานไปที่5ดาวตันนะครับผมนะผมอัพเป็นกล้ามนะครับผมนะจะได้แบบ5ดาวตันไปเลยนะฮะจริงๆมัน4ดาวครึ่งนะคนดูแต่ผมอัพกล้ามไงมันก็เลย5ดาวตันนะฮะตำแหน่งหลัก CM ตำแหน่งสำรอง CAM ครับผมเล่นได้ทั้งกลางแล้วก็กลางรุกเนาะเป็นการ์ด ultimate มี skill สีรุ้งนะฮะ work rate เป็นปานกลางทั้งคู่แต่อย่างที่บอกไปเวลอนเป็นสายเกมรุกนะฮะเกมรับไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่แต่เกมรุกนี่จะหนักจะเต็มมีทั้ง skill roulette มี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำยิงประตูจากระยะไกล playmaker รวมไปถึงยิงไซก้อยนะฮะครบเครื่องเลยนะสำหรับแผงกองกลางที่ควรจะมีนะฮะอีกอันนึงนี่ก็คือตันเลยนะสำหรับพลังแฝงนะผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า AI ในโหมด Manager เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่นะฮะ แผนดีแผนเดิมของเรานะคนดู 4-3-3 Holding ครับผมตามนี้เลยท่านผู้ชม ส่วนฝั่งตรงข้ามฮะ 4-2-4 นะครับผมนะ โอ้โหพับสนามบุก ฝั่งเราได้เคลียร์ก่อน เบนเซม่าเกียวเกเลสเวลอนบอลอยู่ที่รอยคีนนักเตะแมนยูของเราตอนนี้ก็เยอะซะเหลือเกินนะครับผมนะเกียวเกเลสกูตี จ่ายออกขวามาที่แบดลี่บอลอยู่ที่แกเรตเบล เบิร์นมาอ้าวอู้ยังได้อยู่เปิดมาข้างในโคกเบิร์นสูงกว่าครับผมบอลอยู่ที่โอเดกาดเวลอนตัดได้จังหวะนี้โยกโยกยังไงเรียบร้อยนาทีที่11เท่านั้นเองครับผมเซบาสเตียนเวลอนจัดให้ โอ้โหเหมือนจะเสียนะครับผมนะกลายเป็นดีไปเฉยเลยฮะจังหวะนี้เนี่ยฮะโยกไปโยกมาเอาพิ้วแล้วก็ซัดเข้าไปเลยท่านผู้ชม นำไปก่อนครับผม1-0จากจวนสเตบาสเตียนเวลอนนะครับผมนะนาทีที่11โอเดกาดคันฮาโนกูจ่ายออกขวามาเกียวเกเลสตัดได้จ่ายกลับคืนหลังมารอยคีนลูเบดีอาร์ตกูตีบอลอยู่ที่กลางสนามเวลอนจ่ายมาที่เกียวเกเลสเติมสูงมาแล้วฮะเวลอนแกเลตเบลกระชากขึ้นมาจังหวะนี้ยิงโอ้โหเปิดครับผมท่านผู้ชม แล้วก็ออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมหรือเปล่าอ้าวกลายเป็นลูกตั้งเตะไปเฉยเลยนะคนดูนะตรงนี้เมื่อกี้อาจจะบั๊กนะคนดูนะดูดิจังหวะการหม่งครับผมนะเนี่ยฮะ โอ้โหแล้วกลายเป็นออกหลังไปเลยครับผมนะเสียไปซะดื้อๆเป็นลูกตั้งเตะ เชดนี่สาดยาวขึ้นมาโขกไปหนึ่งทียังได้อยู่รอยคีนหาเพื่อนอยู่จ่ายมาที่กูตียิงไกลเฉียดข้างเสาออกไปลูกนี้ไม่มีอะไรเป็นลูกตั้งเตะฮะ เปิดยาวขึ้นมาครับผมเชดนี่ โขกไปหนึ่งทีลูเบดิอาร์ตบอลอยู่ที่รอยคีนจ่ายมาที่เบนเซม่าเบิร์นมาที่กูตีจ่ายออกขวามาที่แกเรตเบลกระชากขึ้นมาจังหวะนี้เปิดมายังไงลูกพี่กูตียิงไหม โอ้โห คมไม่พอฮะท่านผู้ชม แม่รอยคีนเฉียดข้างเสาออกไปฮะนี่ถ้าเป็นยาย่าตูเล่กับวิเอล่าไม่ต้องพูดถึงเลยจังหวะเมื่อกี้นะฮะเป็นประตู 100% โอ้โหรอยคีน เข้ามือเดแกอาฮะจ่ายสั้นมาที่ลูซิโอ บอลอยู่ที่รอยคีนเบิร์นมาที่เวลอนสังเกตดูว่าเซบาสเตียนเวลอนแทบจะไม่เล่นเกมรับเลยนะคนดูแล้วก็เรียบร้อยครับผมนะนาทีที่41จากกูตีตำนานมาดริดเลยนะครับผมคนนี้ฮะโอ้โห นาทีที่41เท่านั้นเองจัดไปแล้ว2เม็ด2ลูกนะคนดูนะเนี่ยฮะเวลอนจ่ายมาที่ เนี่ยครับผมเบนเซม่าเบิ้ลมาที่กูตีแล้วก็ยิงเข้าไปนะฮะ จังหวะการจ่ายบอลของ เวลอนเนี่ยคือมันดีมากๆเลยนะคนดูนะเป็นตัวที่เล่นเกมรุกได้ดีอ่ะจ่ายบอลแม่นอะไรประมาณนี้แต่เกมรับก็อย่างที่เห็นตลอดทั้งเกมเนี่ยท่านผู้ชมครึ่งแรกเนี่ยตลอดทั้งครึ่งแรกเนี่ยมันไม่ค่อยเล่นเกมรับเท่าไหร่เล่นแต่เกมรุกนะครับผมนะอ่ะจบครึ่งแรกครับผม2-0เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลัง ฝั่งตรงข้ามได้เขี่ยบ้างฮะรอบนี้ บอลอยู่ที่โอเว่นแกเรตเบลโอเดกาด จ่ายมาที่ทิปเปีย กลับไปที่โอเดกาด สาดยาวขึ้นมาจังหวะนี้เอาเหมาะเจาะยังไงคาทาโนกูม้วนกลับมาหนึ่งทีฟาวครับผมกูตีฮะเนี่ยกูตียังเข้าแย่งบอลได้ดีกว่านะคนดูนะ เวลอนนี่ไม่มีเลยไม่มีให้เห็นเลยนะจังหวะการแย่งบอลนะ น้อยมากนะครับผมนะน้อยจริงๆนะคนดู จ่ายออกขวามาครับผมแบดลี่บอลอยู่ที่กูตี คีนเบนเซม่ามาละฮะเวลอนกระชากโอ้โหแต่ความเร็วไม่มีครับผมนะ เบนเซม่ายังไงโอ้โห มึงยิงเหมือนแมวเยี่ยวเลยว่ะ มึงทำไปได้ยังไงวะเนี่ย
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
ท้อจริงๆเลยทีเดียวเชีย จากที่จะได้ประตู เนี่ยฮะจังหวะหลุดมันมีให้เห็นนะเว้ยเวลอนนะคนดูแต่มันจบไม่ได้ครับผมนะ speed มันไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะฮะ ร็อบโบ เบิร์นมาที่เกียวเกเลสเวลอนจ่ายมาที่เบนเซม่าเนี่ยจังหวะเกมลุกเห็นไหมขึ้นมาแล้วครับผมเวลอนเห็นไหมวิ่งหาช่องโคตรดีนี่ถ้าเกิดว่าเบิร์นมันไม่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเวลอนหลุดเลยนะ ดีว่าเบิร์นมันอ่านเกมขาดนะครับผม เกมลุกนี่คือจัดจ้านจริงๆยอมรับเลยแล้วก็ในโหมด manager จบสกอร์ดีด้วยซื้อไปรับรองไม่หลงป่าแน่นอนตัวไหนที่ผมบอกว่าดีก็คือดีจริงๆนะคนดูนะโอ้โหแล้วกลายเป็นคาทาโนกูครับผมกระโดดแบบกระโดดยิงเลยอ่ะ โอ้โหลูกนี้ดูดิ เนี่ย บอลเข้าทางกระโดดยิงเลยครับผม โอ้โหหยามกูจริงๆเลยเชีย ตีไข่แตกจนได้ครับผมคาทาโนกู มาดูกันต่อ บอลอยู่ที่แกเรตเบลกูตีกลับมาที่แกเรตเบลเอาโอเดกาตัดได้ยิงไปเลยครับผมนะเฉียดเสาไปฮะลูกนี้ไม่มีอะไรบอลอยู่นอกระยะเกินไปไกลเกินไปครับผมเดเกอา จ่ายมาที่ลูซิโอสาดยาวขึ้นมาครับผมเดวิดเดเกอา โขกไปหนึ่งที ยังได้อยู่เอาโอเดกาดยังไงหลุดไหมปั๊มได้ครับผมสวยบอลอยู่ที่ลูเบดีอาร์ตครับผมลับโบโรบสันจ่ายไปที่รอยคีนเวลอนเซบาเตียนเวลอนจ่ายออกขวามาที่กูตียังไงเวลอนจ่ายเอาจ่ายเสียท่านผู้ชม คาทาโนกูจังหวะสวนกลับฮะท้ายเกมนี่มีได้เสียวตลอดลูซิโอสวยแบดลี่จ่ายกลับคืนหลังมาที่ลูเบดีอาร์แล้วก็จบเกมฮะท่านผู้ชมโอ้โห เนี่ยฮะหลอดพลังงานครับผมเหลือ 45% นะฮะใช้งานได้ 90 นาทีเต็มสบายๆนะฮะโดยไม่ต้องหาตัวสำรองเลยผมอัพเป็นกล้ามนะคนดูนะใครอยากอัพตามผมก็อัพได้เลยนะฮะ ยิง 5 ตรงกรอบ 2 เป็น 2 ประตูครับผมนะโอ้โหโอกาสยิงเยอะมากฝั่งตรงข้ามยิง 5 เท่ากันนะครับผมนะแต่ว่าตรงกรอบแค่ครั้งเดียวเป็น 1 ประตูแต่ครองบอลเราดีกว่าอย่างชัดเจน 64-36 นะครับผมแล้วก็ความแม่นยำเราดีกว่านะฮะ 87-68 นั่นเองนะครับ นี่ฮะแล้วก็เวลอนครับผมนี่ MVP ไปเลยรอบนี้เกือบยิงได้2ลูกเกือบ assist ได้2ลูกนะคนดูนะเสียอย่างเดียวคือมันวิ่งช้าถ้ามันวิ่งเร็วกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยก็คือหลุดเป็นหายเลยนะคนดูนะหลุดหายหลุดหายเลยโอ้โหกองหลังแล้วก็แบ็คฝั่งตรงข้ามวิ่งเร็วไปหน่อยนะ <laughs> เวลอนมันก็เลยวิ่งไม่ทันนะครับผมนะวิ่งหนีตัวประกบไม่ได้แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับผมนะเกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นเกมรุกซะมากกว่าดูดิการจ่ายบอลเนี่ยมาที่164เลยแต่ว่าเกมรับเนี่ยมาแค่119นะครับผมนะก็ตาม stat นั่นแหละนะฮะคร่าวๆประมาณนี้อยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์มาคุยสอบถามคอมเมนต์มาบอกได้เลยตัวไหนที่ไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปรีวิวให้เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม